เดือนนี้เดือนแห่งความรักฟิลมีรถราคาพิเศษ จะเป็นรุ่นไหนตัวไหน ไปดูครับไป สวัสดีครับมาพบกันอีกนะครับผมเซลฟิวนะครับผมเช่นเคยคนเดิมนะครับผมวันนี้ฟิลมีรถเอามาฝากลูกค้าทางออนไลน์นะเดือนแห่งความรักเนาะเดือนนี้ก็ขอให้ทุกคนเจอแต่สิ่งดีๆเข้ามาแล้วก็พบเจอสิ่งดีๆนะครับเจอรักดีๆนะครับก็วันนี้ฟิลก็มีรถคันหนึ่งเนาะที่น่าใช้มากๆที่เอามาแนะนำลูกค้าเนาะมาดูกันว่าเป็นตัวไหนนะครับผมนี่อยู่ข้างหน้าลูกค้าเลยนะคันนี้เป็น Nissan Kicks e-Power ลูกค้า หนึ่งจุดสอง วี ปี สองพันยี่สิบ นะคันนี้เป็นรถ e-Power ที่ไม่ต้องชาร์จแบตขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เติมน้ำมันวิ่งได้เลยลูกค้าเป็นรถที่น่าใช้ยังไงนะครับตอบโจทย์มากๆเลยเพราะว่าปัจจุบันนี้น้ำมันก็แพงหน่อยนะครับผมตัวนี้ก็เติมน้ำมันเต็มถังเนี่ยขี่จนลืมลูกค้านะครับอัตราเฉลี่ยของเขานี่ที่เคลมมาก็ได้อยู่ที่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก โลลิตรนะนะครับผมก็ประมาณนี้เลยเนาะอันนี้ก็เป็นเครื่องเบนซินนะครับตัวนี้เรารับประกันแบตเตอรี่ให้ สิบ ปีเลยลูกค้านะครับผมนี้ปี ยี่สิบ ลูกค้าก็นับไปเลยเลยอีกกี่ปีนะก็ใช้งานได้ยาวๆป้ายแดงของเขาเนี่ยตอนณตอนนี้นะถ้าเป็นตัวนี้ก็อยู่ประมาณเกือบ เก้าแสน นะครับตัวนี้เป็นรถไฟฟ้าที่น่าใช้มากๆนะครับผมก็ไม่ใช่เชิงไฟฟ้าหรอกเนาะแต่ว่าขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เครื่องยนต์มีหน้าที่ปั่นกระแสไฟนะครับเข้าไปเก็บในแบตเตอรี่เนาะส่งออกมามอเตอร์นะลูกค้าอ่ะเดี๋ยวฟิวพาไปดูออปชั่นมีอะไรกันมาบ้างนะครับในรุ่นนี้เนาะตัวนี้กระจังหน้าของเขานะครับผมเป็นประมาณนี้เลยนะครับขนาดใหญ่ระบายความร้อนดีเลยนะห้องเครื่องก็คือวิ่งยาวๆได้เลยเนาะตัวนี้นะครับโลโก้ Nissan ซ่อนเข้าไปนี่มีระบบเซ็นเซอร์เบรกฉุกเฉินเตือนก่อนชนนะครับผมนี่ด้านหน้าของเขาแล้วก็ยังมีกล้อง around สามร้อยหกสิบ องศาด้วยลูกค้ากระจังหน้าลิ้นหน้าก็จะเป็นโครเมียมนะครับนี่เป็นโครเมียมตัวนี้เป็นโนแม็กตัดด้วยสีดำนะครับสวยๆเลยนะครับโครเมียมของเขาในส่วนของไฟหน้าคันนี้เป็นไฟ daytime มาให้นะมาพร้อมกับไฟ แอล อี ดี ให้มาเรียบร้อยแล้วไฟตัดหมอก แอล อี ดี มาพร้อมกับตัวนี้เป็นคลิกนะเขาเก็บทุกเม็ดเลยนะครับผมสวยๆเลยนะเขียนคำว่าคลิกตรงนี้เนาะซุ้มล้อตัดกับสีรถนะนี่สีดำเนาะล้อแม็กคันนี้ให้มาจากโรงงานเลยนะคันนี้ล้อแม็กของเขาขนาดยางอยู่ที่ สองศูนย์ห้าทับห้าห้า อาร์ สิบเจ็ด นะคันนี้ก็สวยๆเลยเนาะด้านข้างก็จะเขียนคำว่า e-power ตัดด้วยคาดดำเนาะเท่ๆเลยกระจกมองข้างมาพร้อมกับไฟเลี้ยว แอล อี ดี นะมาพร้อมกับกล้อง สามร้อยหกสิบ เนาะเป็นกุญแจ keyless นะลูกค้ากุญแจอัจฉริยะเนาะฟิล์มติดตั้งให้มาเรียบร้อยแต่เดี๋ยวก่อนฟิวเปลี่ยนฟิล์มให้ใหม่รอบคันเลยนะครับฟิล์มมันชำรุดเราเปลี่ยนให้ใหม่นะลูกค้าด้านบนเนี่ยก็สามารถติดราวหลังคาได้ด้วยเผื่อลูกค้าอยากออกไปแคมปิ้งหรือว่าสายแบบกางเต็นท์เนาะสามารถใส่ของได้เยอะเลยนะนี่ในส่วนของด้านท้ายของเขาเนี่ยเป็นเอกลักษณ์มากๆสวยๆเลยนะลูกค้า อ่าคลิกก็คือโอเคเลยอะนะครับด้านท้ายของเขานะครับ e-power เนาะเซ็นเซอร์ถอยให้มา สี่ จุดนะ คันนี้ไฟท้ายขนาดใหญ่ส่องสว่างได้อย่างชัดเจนแน่นอน แอล อี ดี ด้วยเนาะที่ปัดน้ำฝนด้านหลังมีให้ครีบฉลามนะครับดูทรงสปอร์ตแล้วก็ที่ฉีดปัดน้ำฝนนะครับด้านหลังก็ยังมีให้เก็บรายละเอียดให้มาครบคันเลยคันนี้บอกเลยนะสีเนี่ยบอกเลยว่าสภาพเนี่ยก็คือสีเดิมทั้งคันนะลูกค้าเดี๋ยวตัวนี้มีเก็บรายละเอียดอะไรเพิ่มเติมก็เดี๋ยวฟิวแจ้งนะครับผมแล้วก็เก็บให้หมดทุกคันนี่แหละนะครับที่เก็บที่ศูนย์ Nissan ของเราเนี่ยครับมีห้องอบสีมีอะไรให้ทุกอย่างเลยลูกค้าก็คือครบครันนะครับบริการหลังการขายอะไรมีให้หมดนะครับเดี๋ยวฟิวพาไปดูออปชั่นภายในเจ้าคลิกคันนี้ว่ามีออปชั่นอะไรกันมาบ้างนะครับผมไปดูกัน มามาเลยนะครับผมขออนุญาตนั่งข้างในนะครับ อ่า ปิดประตูตัวนี้เบาะหนังนะเกรดพรีเมียมเลยนะครับผมนี่ Alcantara นะครับสวยๆเลยเนาะเกรดพรีเมียมจากโรงงานนะครับเบาะหนังทั้งรอบคันเลยนะครับภายในเนี่ยโทนสีดำนะลูกค้านะครับด้านบนเนี่ยก็คือสวยๆสะอาดสะอ้านนะครับไม่มีปนเปื้อนอะไรเลยนะครับแอร์แบ็กคันนี้ให้มาจุเลยนะหกลูกนะลูกค้าแล้วก็มาพร้อมกับหน้าจอขนาด แปด นิ้วนะครับต่อ Apple CarPlay Android Auto ได้เลยนะลูกค้านี่นะครับ Nissan Connect นะลูกค้าประมาณนี้ Air Auto นะนี่แอร์เย็นฉ่ำแน่นอนนะครับบอกเลยเย็นๆเลยลูกค้านะครับเจ้าคันนี้แล้วก็คันนี้ได้พวงมาลัยเป็นแบบหนังนะเป็น V shape นะลูกค้านี่นะสปอร์ตบอกเลยมาพร้อมกับระบบ Cruise Control นะครับอ่า Multi Function นะครับเพิ่มเสียงลดเสียงได้เนาะล็อกความเร็วอะไรได้ทุกอย่างเลยนะครับกระจกไฟฟ้ารอบคันออโต้ฝั่งคนขับนะแล้วก็กระจกมองข้างพับเก็บไฟฟ้านะครับผมมาพร้อมกับหน้าจอ ที เอฟ ที ขนาด เจ็ด นิ้วนะลูกค้านี่นะครับหน้าจอของเขานะครับประมาณนี้เลยเลขไมล์อยู่ที่ เก้าหมื่น โลเท่านั้นอ่านะครับนี่ก็คือกำลังสตาร์ทเครื่องอยู่นะใช้พลังงานจากแบตเตอรี่สตาร์ทนะหล่อเลี้ยงแอร์พวกแอร์พวกระบบไฟต่างๆนะครับผมนี่ก็คือสะดวกสบายเลยมาดูอีกที่จุดหนึ่งของเขาเบรกมือคันนี้เป็นเบรกมือไฟฟ้านะมีออโต้โฮให้เรียบร้อยเนาะมาพร้อมกับระบบ Drive Mode Drive Mode นี้ก็จะมีโหมดสปอร์ตนะครับ Eco เนาะแล้วก็ยังมี อี วี ด้วยนะลูกค้าสามารถบังคับไม่ให้เครื่องยนต์ดันขึ้นมานะครับเราก็ใช้ อี วี ยาวๆเลยนะครับถ้าอยากให้แบตเตอรี่เต็มเร็วๆก็กดค้างไว้สองวิเนาะก็จะเป็น charger ให้มานะครับตัวนี้นะครับ Start Stop นะครับ Push Start นะครับผมนี่มีให้ตรงนี้เลยนะครับผมสีฟ้าดูได้ง่ายเลยตัวนี้ก็จะเป็นจอยนะอ่าเป็นจอยเนาะเป็น gen แรกนะครับผมตัวนี้ก็จะเป็นเกียร์ไฟฟ้านะจะไม่มีเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเกียร์นะลูกค้าก็คือลดค่า maintenance เข้าไปอีกนะอ่า ประมาณนี้ลูกค้าสวยๆเลยคันนี้เนี่ยคันนี้ก็ราคา สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับเดี๋ยวฟิวจัดโปรโมชั่นพิเศษให้ดูคลิปนี้ให้จบแล้วกันนะครับผมอ่ะเดี๋ยวไปดูด้านท้ายกันว่าคันนี้นั่งสะดวกสบายไหมไปดูกันครับ อ่ามาอยู่ที่ด้านหลังของเขาแล้วนะครับ ขออนุญาตขึ้นไปข้างบนนะนี่นะครับ ก็คือโอเคเลยนะครับ นั่งสะดวกสบายนะครับ ผมสูงร้อยเกือบร้อยแปดสิบนะลูกค้านี่มีที่ชาร์จแบตให้นะครับสองจุดเลยนะ ด้านหลังของเขานี่ก็คือนั่งสะดวกสบายเลยนะครับผมหรือลูกค้าอยากให้เอนแบงหลังเพิ่มอีกของเราเนี่ยก็จะมีตัวปรับเอนเบาะได้นะครับผมอ่าก็ซื้อใส่ได้หลักร้อยเท่านั้นลูกค้าเออเดี๋ยวแถมให้ถ้าลูกค้าอยากได้เนาะนี่ประมาณนี้เลยนะครับมีอ่าคาร์ซีทมีอะไรให้ครบคันเนาะคันนี้ครบคันเลย เดี๋ยวไปดูโครงสร้างหลักว่าเจ้า Nissan Kicks คันนี้มีชนหนักน้ำท่วมพลิกคว่ำมาไหมไปดูกันครับว่าของแท้แค่ไหนไปดูครับ ครับมาดูโครงสร้างหลักกันนี่ แผ่นเพจเดิมนะครับนี่นะครับสตรงสติกเกอร์มีครบทุกอย่างเลยนี่ครับมาดูครับเม็ดอาร์คของเขานี่ เดิมๆนะลูกค้ามีเม็ดทุกจุดเลยก็คือสวยสวยมากๆนะครับผมดูรถก็ดูประมาณนี้เลยลูกค้าเราก็เป็นความรู้เก็บเก็บความรู้คร่าวๆนะอ่าก็เผื่อไปซื้อรถที่ไหนนะครับก็ดูได้เลยนะครับผมนี่ประมาณนี้พาดูทุกจุดเลยลูกค้าไม่ต้องห่วงว่าเราจะย้อมมานะครับเราเป็นศูนย์ Nissan อุบลสำนักงานใหญ่นะครับขายรถมือสองแล้วก็ป้ายแดงด้วยนะลูกค้านะนี่นะครับผมดูเลยนะสวยๆนะครับด้านท้ายนะครับไม่มีแกะไม่มีแงะเลยนะครับผมฝาท้ายฝาอะไรเดิมๆทุกอย่างนะครับสวยๆประมาณนี้เลยลูกค้านะครับอ่าเดี๋ยวดูด้านท้ายด้วยนะครับนี่นะครับผมตัวนี้ก็จะเป็นแบตเตอรี่นะครับอ่าสิบสองโวลต์นะครับประมาณนี้เลยนะครับ อ่ามาดูฝั่งผู้โดยสารด้านข้างกันบ้างนะครับอ่านะครับนี่ ลูกค้าได้คันนี้ไปก็คือคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนเดี๋ยวฟิวจัดโปรโมชั่นให้นะครับฟังให้จบแล้วกันนะครับอย่าอย่ารีนะอย่ากอนะ <laughs> ดูให้จบนะอย่ากอนะครับอ่านะครับ อ่า นี่ สวยๆนะครับผมคันนี้แล้วก็เราก็ยังรับประกันบอดี้ให้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีชนหนักน้ำท่วมพลิกคว่ำถ้าตรวจเจอเรารับซื้อคืน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมอ่าฟิวพาไปดูห้องเครื่องกันว่าจัดเต็มแค่ไหนคันนี้นะครับมีอะไรมาบ้างนะครับผมไปดูครับ ครับมาดูห้องเครื่องกัน Nissan Kicks คันนี้มีอะไรมาบ้างตัวนี้ก็จะเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดสอง นะครับผมสามสูบแถวเรียงนะครับเอาไว้ปั่นกระแสไฟนะเป็นเครื่องเบนซินนะลูกค้าตัวนี้ก็จะเป็นระบบ e-power ของเขานะพวกแปลงไฟเข้าแบตเตอรี่อะไรนะครับปั่นกระแสไฟมาเข้าไปแปลงไฟเก็บแบตเตอรี่แบตเตอรี่ส่งมามอเตอร์นะลูกค้าคร่าวๆนะครับนี่แล้วก็ด้านหน้าของเขาเนี่ยตัวนี้ฝากระโปรงก็ไม่มีแกะไม่มีแงะเลยนะสวยๆเม็ดน็อตเม็ดอะไรเดิมหมดคานนงคานหน้าเดิมทุกอย่างนะครับ คันนี้ดูแลแค่น้ำมันเครื่องเท่านั้นเลยนะครับผมอ่า ประมาณนี้เลยน้ำมันเกียร์ก็ไม่ต้องไปดูแลอะไรแล้วก็ยังมีตัวกันความร้อนให้มาเรียบร้อยแล้วก็มอกอะไรอยู่ครบเลยสวยๆนะคันนี้ผมบอกเลยใครได้ไปก็คือคุ้มค่าคุ้มราคา แน่นอนก่อนออกไปเราเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องของเหลวให้นะครับเช็คให้ที่ศูนย์ Nissan เลยนะครับเช็คหนึ่งร้อยยี่สิบสี่รายการนะครับและก็ในส่วนของเรื่องจัดไฟแนนซ์ลูกค้าไม่ต้องห่วงอยู่ต่างจังหวัดเรามีบริการจัดไฟแนนซ์ให้ถึงหน้าบ้านท่านถ้าถูกใจมัดจำออนไลน์ได้เลยนะลูกค้าถ้าดูรถแล้วถูกใจหรือว่าชอบใจนะหรือว่า add ไลน์มาหาฟิลก็ได้เดี๋ยวทิ้งเบอร์โทรให้ท้ายคลิปแล้วกันเนาะคันนี้ก็เดี๋ยวไปขัดสีเคลือบเงาให้ทุกอย่างนะครับตรวจรถตรวจอะไรให้เนาะคันนี้ราคาฟิลตั้งขายนะหน้าร้านเอาให้ดูแล้ว สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทวันนี้ฟิลจัดโปรให้นะครับตัดไปเลย สองหมื่น เหลือ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นลูกค้า สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะคันนี้ที่สวยนะครับป้ายแดงก็แพงอยู่นะครับมือสองก็ถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคานะเอาไปใช้งานได้ยาวๆเลยนะครับใครอยากประหยัดเงินเก็บอดออมเนาะคันนี้เติมน้ำมันเต็มถังขี่จนลืมนะครับบอกเลยนะมาลองขับได้นะมาลอง test ได้ได้นะครับที่ศูนย์ Nissan อุบลของเราเนี่ยแหละนะครับผมก็ใครอยู่บริเวณใกล้เคียงที่เข้ามาใช้ศูนย์ Nissan เดี๋ยวฟิลแถมแพ็กเกจ safe ๆให้ด้วยมูลค่าเกือบ ห้าพัน ลูกค้าอ่าแถมให้ปีหนึ่งสองครั้งเนาะแล้วก็รับประกันเครื่องเกียร์ให้ด้วยนะคันนี้หนึ่งปี สองหมื่นห้าพัน โลและมาพร้อมกับแพ็กเกจแม็กซี่รับประกันระบบต่างๆให้สิบเจ็ดรายการอยากถามข้อมูลเพิ่มเติมว่าสิบเจ็ดรายการมีอะไรบ้างทักหาฟิลได้เลยก็ใครสนใจเจ้าคันนี้ก็สามารถโทรหาฟิลได้เบอร์โทร ศูนย์ หก สี่ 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 เก้า สี่ แปด ศูนย์ สาม ราคา สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเช่นเคยนะครับก็คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ฟิลด้วยนะครับคลิปหน้าจะเป็นรุ่นไหนคันไหนก็ฝากกดติดตามไปด้วยนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย